สวัสดีครับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม อ่ะวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายของปูสามแปดกับพี่น้องชมปูสามแปดจะปล่อยโค้งสุดท้ายตัวใดเน้นตัวใดกันมาติดตามนะพี่น้องชมแต่ เอฟ ซี แอดจะพา เอฟ ซี มาดู หลักสิบ หลักหน่วยหลักสิบกันพี่น้องผู้ชมอ่ะ กดปูก็เคยเข้าตลอด เอฟ ซี ก็ให้ติดตามมา วันนี้ปูกำลังทำภารกิจ เอาอาหารให้หมากันอยู่พี่น้องชม มื่อนี้ มาเย็นเย็นจักหน้อย
ไปแล้วฝนตก
ครับเมื่อเช้าฝนตกแห้งเนาะปู ก็ได้ได้มายังมือแรงเอา โอ้น้ำมันบ่ท่วมบ่ตินี่ปู ท่วมบ่ดีเนาะปูเนาะ โอ้ยหมองนี่
ไหลตกลมมาจากโคก
น้ำเลย <laughs> ไหลมาจากโคกที่ปู
มาเชื่อม
โอ้มันมันมันมาจากทางโค้งมันมามาห้องบนหมองนี่เบิดบ่
พูดแล้วไหลลง คลองไปถึงไฟโอ้ห่วยคน น้อง ทิมพูดแล้ว
ครับ ว้ายไปตามตั้งในนอว่าฉันดอก จะได้ว่าสิมา
ห้าเจ็ดทีเดียวเห็นไหม
องค์วันนี้บ่ปู
ห้าเจ็ดมันเข้ากัน หมู่ห้าเจ็ดร่องห้าแปดเท่านั้นที่เขา
ครับผมอันนี้
ล่าง
อันนี้ล่าง
เหรียญห้ามันเข้าห้าเจ็ด เข้าห้าเจ็ดหลายหมู่ล่าง
ลัก
ห้าแปดร่องนะ
อันนี้ลักสิบล่างบ่ปู
นี่แหละนี่มันเป็นคู่เลย
โอ้เป็นคู่
นี่เด้นี่นี่นี่ นี่เด้ มองมัน นี่เด้ ห้าเจ็ด ห้าเก้าบางทีละนี่เด้
โอ้ห้าเจ็ดห้าเก้าหวดนี่
เออนี่เด้นี่เด้
ครับผม
ที่เดียวนี่ดักสิบมัน
กับหลักสิบ
สามเจ็ด ไปเถอะ
ครับผม
อันนี้เด้หกตัว
อ่า หกตัวมัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ นี่เด้ว่าหันกันนี่เด้หกหนึ่งนั่นเด้
ครับผม
นี่เด้
วัดนี้มี สามมีสี่มีห้า นะปูเนาะ แล้วก็เจ็ดกับเก้า
นี่สูตรสูตรอยู่หลังเอามาเขียนแค่แล้วนี่
โอ้สุดสุดเลยปู
สูตรบน
สุดบน
มันเป็นล่างน้ำน้ำเขีย บ่เป็นเขีย
ครับผม อันนี้นี่สุดบน
นี่เด้ แต่ว่ามีอยู่นี่ก็บ่ถือเลยเป็นบน ทุกงวดออกมา
โอ้นี่ครับผม
นั่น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 
ก็มี นี่เอา เอฟ ซี ครับผมนี่ อ่าแคปหน้าจอไว้เบิ้งได้พี่น้องได้
ผู้มักศูนย์หกกับสิบหกคนนี้
ครับผม
ศูนย์หกสิบหกบน ศูนย์กับหนึ่งงวดนี้มา
งวดนี้
เออบางหันกับศูนย์กับศูนย์หนึ่งสองมั่ง สอง บ้านกระศูนย์กับหนึ่งคือเก่า
ครับงวดนี้มาศูนย์กับหนึ่งแล้วปู่เนาะ
เออนี่หลักสิบมัน
ครับหลักสิบ โอ้นี่ครับหลักสิบพี่น้องเอา
นี่ปูมักหกไทยนี่มีสองคู่นี่
หกไทย
ศูนย์หกหนึ่งหกเท่านี้
ครับผม
แล้วสามหกมากสิเท่านี้
ครับผม
มากสันเลย เอาแต่ศูนย์กับหนึ่งก็ถึงแล้วนี่หลักสิบมัน
ครับศูนย์ศูนย์กับหนึ่งไปหลักสิบแล้วปู่เนาะอันนี้บน นะบนหลักสิบบนให้พี่น้องชม
ศูนย์ มาเก่าศูนย์ มันบ่อยากคือปูบอกเลยนะอยู่ในศูนย์มัน
ครับผม อืม
ห้าคูณหลักหน่วยครั้งที่สี่นี่นี่ มันก็ได้ศูนย์หนึ่งสองนี่เอาแต่ศูนย์กับหนึ่ง
โอ้ ห้าเอาห้าคูณหลักหน่วยครั้งที่สี่
เออนี่ทุกงวด มันก็มีห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองเนี่ยหลายกว่าโม
ครับผม
นี่บ้านนี้ก็ศูนย์หนึ่งสองคือกันบางก็หนึ่งเดียวเขาหนึ่งหนึ่งเจ็ดเดียว
ครับผม
หากับหกเนี่ยปูก็หาตัวเดียว เรียกล่างหาตัวเดียวหลักหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ อันเดียวล่ะ
ครับผม
มันก็เป็นห้ากับหก อันเดียวล่ะห้าเอาจะห้าบัตรหกมา มาบนเลยลักน้อยบนแล้วเอาหาตัวเดียว้
ครับผมโอ
นั่นเนี่ย
ครับผม
บนมันนี่เมื่อถือดีเด้อ <laughs> ผู้บอกเธอหรอกไปสิที่คือที่มุ่น
ครับผม อันนี้นี่เป็น
มา ล่างคือเก่านี่
อันนี้ล่างคือเก่าบ่ปู่
นี่เด้นี่นี่ นี่หลักร้อยบน
โอ้ อันนี้
สามกับห้าบางกับสี่กับหก
อันนี้ อันนี้หลักร้อยบนบ่ปู่
หลักร้อยบน สามกับห้ามาหันสี่กับหก
ครับผม
นี่เดี๋ยวห้าก้อนนี่ก็ได้นี่ หกกับแปดมันก็ออกแปดนี่เด้ นี่หลักร้อยบ่ผิดหรอกหลักร้อยก็แล้ว
ครับ
สูตรหนึ่งเพิ่นได้แปดมันบ่เข้ากันได้แปดตัวเดียวเรื่องหัวนี่สูตรหนึ่งหลักร้อย
ครับผม สูตรหนึ่งหลัก อ่าได้แปดตัวเดียวหลักร้อย
ได้ร้อย เออ
อันนี้สูตรนี้ได้สามกับห้าเนาะปู่
เออสามกับหาร
ครับผม
มักเอาเลยเอาเลยเลย เนี่ยมันไม่ใช่เด็ก
ครับผม
มันบ่ผิดหรอกนี่ แปด สามกับแปดออกศูนย์แปด เจ็ดกับสองออกห้าเจ็ด
ครับผม
ออกเก้าเจ็ดบน นี่คือกันนะติดทั้งบนทั้งล่าง นี่ ศูนย์ หกหนึ่งนี่ออกนี่เก้าห้าศูนย์ห้า
ครับผม
ศูนย์ติดตลอดคือกันนะ ทั้งบนทั้งล่าง วันนี้ก็นี่แหละมามันมาหกนี่ปูมักใช่บนเลยนี่เด้
โอ้หกมันมาชนกัน
เออทั้งบนทั้งหนึ่งทั้งนั้นเนี่ยอยู่น้ำกันนี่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 
ครับผม
เนี่ยศูนย์หก สิบหก
ครับผมศูนย์หกกับสิบหก
เออนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเห็นบ่
ครับผม โอ้
เนี่ยเห็นบ่นี่
ครับผม
ชุดนี้ก็ทึกนี่ ทั้งบนทั้งล่างหมดนี่ตลอดเลย
ครับผม
นี่เห็นบ่หันนี่ศูนย์บ่หันมันมา ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองนี่มันมาเข้าศูนย์กับหนึ่งคือกันมั้ง
ครับผม
นี่หกก็มา ตัวนี้ก็ได้ศูนย์ได้หกได้หนึ่ง มันก็มาออกเสร็จแล้วหนึ่งเจ็ดแล้วก็หกหนึ่งเลยล่าง
ครับผม
งวดนี้ก็นี่ศูนย์หกหนึ่งเนี่ยมาอยู่แล้วศูนย์กับหนึ่ง
ครับผมศูนย์กับ
หก รวมกันเลยออกใช้กันสมบัติ
โอ้ออกใช้กันเล่นบ่ปูนี่
ศูนย์หกหนึ่งหก
ครับผม
บน นี่หลักร้อยมัน
ครับวันนี้ศูนย์หกหนึ่งหกบนนะปูเนาะ
นี่หลักร้อย
นี่หลักร้อย หลักร้อยก็เอาสามศูนย์หกสามหนึ่งหกไปสินะปูเนาะ
ตลอดเด่น นั่นแหละนั่นแหละนี่อยู่นี่
ครับผมจับใส่หันได้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมนี่ อ่ะแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเนี่ย เรียบร้อยครับผม
นี่ก็ห้าเจ็ดตัวเดียวลองห้าแปดสูตรนี่ก็ไร
ครับสูตรนี้ที่ปู
ห้าเจ็ดมันเข้าหาเจ็ดได้หลายแห่งเดียว
อืม
เบิ่งนะ มา หนึ่งมา เด็กมากันหนึ่งเก่าบ่ตลอดคือกันอันนี้ก็ได้
ครับผม
มาติดหนึ่งหนึ่งหก มันนี่ถือเป็นละมันสูตรมันนี่ ก็สูตรถือเลย
ครับผมไม่จะสุดเขาเขาข้างในนะปู
ตัวเดียวกับห้าอีกล่าง ทั้งบนทั้งล่างอีกห้า
โอ้ ตัวเดียวกับมาหาในสูตรนี้ก็ได้
ห้าเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด
ครับผม
นี่ล่าง
อืมห้าเจ็ดสี่เจ็ดล่าง
เห็นบ่นี่หกหนึ่ง เห็นบ่เก้าสอง ศูนย์สอง ถือตลอดขึ้นกันเด้นี่กัน
ครับผมโอ้ครับผม อันนี้นี่ล่างอย่างเดียวนะปูเนาะหลักหน่วย
ล่างอย่างเดียวได้ล่างได้ถือดีกว่าหมู่ได้
หลักหน่วยล่างครับชม
หน่วยล่าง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 
ครับผม
ชุดปัด นี่หน่วยล่างหกหนึ่ง หนึ่งอยู่นี่ละบัดนี้เจ็ด ห้าเจ็ดออกน้ำกันใช่ไหมเห็นไหม
โอ้มีห้า
ห้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดอยู่นี่
มีมีสามมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ด
นี่ เออร่วมกันหน่วย
ออกแค่นี้เป็นนะปูเนาะ
ออกน้ำกันอีกซ้ำอยู่นี่เป็นลักหน่วยล่าง
ครับผม
ออกจากกันก็ห้าเจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ด
ครับผม
ผู้เอาเบิ้ลเลยคือ
โอ้ครับผม
ผู้มั่นใจเด่นมันถือดีเด้
ครับผมสูตรนี้เนาะปูเนาะ
สูตรมันก็ถือดีตลอดเพื่อนเด้อ สูตรบนบ่มีอยู่นี่ก็บ่ถืออีก
โอ
นี่ผู้
้ครับผม
จัดมาใส่นี่เบิดแล้วงวดนี่นี่อยู่ปกมันนี่ นี่ ผู้เขียนมาไว้นี่เบิดแล้วมันเบิ่งง่ายเนี่ย
ครับผมโอ้
<laughs> บนอย่างเดียว ศูนย์หกหนึ่งหกเนี่ย
ครับผม
มักมีหกติดได้ปูมักหกติดได้หลัง ดังไว้มันนี่สามหกนี่ มีเท่านี้ปูมักเท่านี้
ใช้ที่ปูไอ้ปูเขียนใส่หน้าปกมันมีตึกตัวปู
ก็ นี่ มาผิดจังหวัดแล้วนี่
โอ้นี่นี่เป็นเป็น
สิบทั้งทั้งแล้วทั้งใต้กันหน่วย
ทั้งทั้งนี่เป็นหลักกักสิบ
อืมสิบบน
ทั้งใต้นี่เป็นหลักหน่วยมาปู
เออเนี่ยเออนี่เดี๋ยวปูมาเอามาใส่แล้วเขียนแล้วนั่น
ครับผมโอ้
อันเบิ่งไงนะ
ครับให้เบิ่งง่ายเนาะปูเนาะ
เบิ่งหันบ่ว่าเบิ่งยำเบิ่งใจหันคนคนบ่ฮู้จักนะ
ครับผม
บัดนี้มันเห็นชัดๆเลยเห็นบ่หัน นี่ หนึ่งเจ็ด นี่เห็นบ่หัน นี่ศูนย์เจ็ดมันเห็นบ่หันศูนย์แปดมันเห็นบ่หันออกมาตลอดเลย
ครับผม
อยู่ในนี่นี่ก็บ่มีอยู่นี่ก็บ่ถืออีก
ครับผม เอาปู ผมเอาอันนี้มาฝากปู
โอ้โอ้ดีดี
ไออันนี้สีน้ำเงินอันนี้สีแดง
เออนะ
อันนี้เอาปูไว้ถ้าถ้าแทนตัวนี้
เออเออนั่นโอ้
ตัวนี้มันสีสมมันบ่ชัดเจนเลยถ้าเป็นสีแดงนี่สีงามดี
บ่บ่ โอ้
ครับผมสีแดงสีชัดเจน
นั่น นั่นเด้อนั่นเด้อ ปูว่านี่ ศูนย์กับมึงเนี่ยปูว่าหลักสิบบนอย่างเดียว
ครับผม
ให้หาใส่ใส่กับใส่ได้ใส่อยู่นี่ปูให้ศูนย์กับมึงหลักสิบบน
ครับศูนย์กับหนึ่งหลักสิบบนนะปูเนาะ
หลักหน่วยคือหกเท่านั้นปูออกเท่านี้
ครับผม
นี่เท่านี้เด้อ
ครับผม
ว่าหันจีนหนึ่งแปดนี่ปูซื้อหลายแห่งหนึ่งเจ็ดบ่เอา
ครับผม
โอ้ ถือกูงวดออกมาอยู่นี่
ครับ
เห็นบ่ถือ ปูว่าปูเอาเลยห้าก้อนหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้าเนี่ยมันมันถือชุ่มนี้เด้
สรุปสรุปแล้วปูเน้นบนงวดนี้ศูนย์หก
เออ
หนึ่งหก
เท่านั้นล่ะมีเท่านี้เด้ปูเอาเท่านี้
บัดนี้ล่าง
ล่างนี่ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
แล้วก็ลองห้าแปดเท่านั้น
เก้าห้าเจ็ดกับห้าแปดล่าง
เท่านี้ล่ะมีเท่านี้ปูบ่ได้เอาหลายเด้
บนสองคู่ล่างสองคู่เนาะปูเนาะ
นั่นเดี๋ยวมีเท่านั้น
อ่ะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นกระดาษให้เบิ้งนะครับพี่น้องผู้ชมอ่ะกราบนมัสการปูหลายครับผม
นั่น คันบ่มีอยู่นี่บ่ถือเด้อบนเด้อเพิ่งคักๆเด้อไผสิเบิ่งก็ได้เนี่ย
ที่ ครับผม
บนอย่างเดียวอยู่นี่แต่ว่าล่างก็เป็นคือกันแต่ว่าออกคือกันแต่ว่าบนหลาย
แต่ว่าส่วน แต่ว่าส่วนมากจะมาบนตลอดเนาะปูเนาะ
สุดปัด มันสูตรบนแห้งก็บนล่างเด้ออยู่นี่ คันบ่มีอยู่นี่ก็บ่ถืออีก
ครับผมเอา
ตลอดเลย
เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผม
เห็นว่าเขาเจ้าซื้อสี่หนึ่งเจ็ดว่าหั่นนั่นเห็นบ่มีหนึ่งเจ็ด
ครับผมโอ
หลักร้อยก็มีสี่กับหกนั่นมั้งอาที่ที่ใดได้ปูไปเอาหนึ่งแปด
้
โอ้ยมันดวงบ่มี
ครับผม นอกปูดวงมันมีเป็นเป็นน้ำดวงอยู่นะปูเนาะ
โอ้ยดวงบ่มีดวงเป็นน้ำดวงได้ตั้ง
ขนาดเฮ็ดมากครับก็ยังนี่เนาะปูเนาะ
งานเดียว
ครับผมเอาบัดนี้
ว่าบ้าเคย
เอฟ ซี แคปหน้าจอถ้าบ่มีในนี้
อืมนี่เด้อนั่นนี่เบิ่งคักๆเด้อ
อ่ะ ครับผม
เบิ่งคักๆอยู่ในนี่คันบ่มีอยู่นี่บ่ถือเด้อบนเด้อล่างก็ออกมา น้ำกันก็มี อยู่นี่ห้าเจ็ดนี่ล่างมี
ครับผม
เอออยู่นี่เลยกูเน้นให้คือห้าเจ็ด ใครจะซื้อก็ซื้อห้าเจ็ดล่าง
ครับถ้ามาหามา
ขันมาสี่ก็สี่เจ็ดมาสามก็สามเจ็ด ซุ่มล่างซุ่มล่างเด้อนี่
ครับผม
พี่ว่าบนปูให้ ศูนย์กับหนึ่งหลักที่บน
ครับผม
เอาไปใส่หกตัวเดียวทั้งไทย
ครับผม โอ้หกหกสิมาหลักหน่วยบ่ปูข้างบน
หกไทย หลักหน่วยหก
ครับผม
หกหลักหน่วยละบน
ครับผม
สามสามสี่หกนะหลักหน่วยบน อยู่นี่มันบ่มีหลักหน่วยมันสามกับสี่
ครับอืม
ผู้เก่าหกตัวเดียวคนตัว
แม่นปู่
เห็นบ่หาก้อนเจ็ดแปด อืม เจ็ดแปดศูนย์เห็นบ่หันมันมาเจ็ดนั่นบ่หันเจ็ดกับแปด อืมหลักหน่วยมันอยู่นี่ผู้เอาที่แปดไล่
ครับผม โอ้
<laughs> นั่นเห็นบ่ออกมากว่าหนึ่งเจ็ดเนี่ยมันก็ติดหนึ่งเจ็ด
ครับ
นั่นเดี๋ยวมันมากัน
ครับผม อ่ะ โอเค ครับผม แคปหน้าจอเรียบร้อยนะครับผม นี่คือ อ่า สูตรบน อ่ะ
อยู่บนเด้อเขาบ่มีอยู่นี่บ่ถือเลขเด้อกูจะบอกให้
บน โอ้ ถ้า ถ้าบ่มีในนี่
บ่ถือเลขบน
บ่ถูกแม่นบ่ปู่
บ่นี่นี่เบิ่งคักซุ่มเบิ่ง
ครับผม <laughs>
ปูให้หกไถ่ตัวเดียวอยู่เนี่ยเขาจะจับเอาไล่มาพี่ก็เบิดเอาหกไถ่
คือหกท้ายอย่างเดียวเนาะปู่เนาะ
หกไถ่อย่างเดียวปู ศูนย์หกหนึ่งหกเท่านั้นตัวนักมันปู
ครับผม เออครับผม
เท่านี้ คันว่าเลขหกเลขเก้าก็หนึ่งเก้านี่มีอีกแล้ว
ครับผม
นี่เนี่ยเห็นบ่หนึ่งเก้าเนี่ย
อืม ครับผม
<laughs> ชื่อให้เป็นเลขหกเลขเก้าเลขเก้าเลขหก
ครับผม แม่นเนาะปู่เนาะ เก้ากับหกตัวเดียวกันเนาะปู่
<laughs> ตัวเดียวกันเนาะ
<laughs>
กับเจ็ดกับหนึ่งอีกเนี่ยล่ะ ชื่อเอา
ครับผม อ่ะ ครับท่านผู้ชม
กูว่ามันถือแน่นอนนะถือเลย
ครับงวดนี้มาแน่นอนเนาะปู่เนาะ
โอ้ยคักแน่นอนทุกงวดทุกงวดได้อยู่นี่ได้อเบิดปี
ครับ โอ้ เบิดปีติปู่
เบิดปีอยู่นี่ อยู่นี่ครับบ่มีอยู่นี่บ่ถือเลข
ครับผม
แต่เบิ่งได้ว่าไปเสียปู ตลอดหวังมาบ้งเอาเนี่ยอยู่นี่บ้งเอาอีก
ครับผม วงเอาเลยเนาะปู่เนาะ
บ้งเอาเพื่อนยังว่าปู เขียนไว้จะปกจะปกแบบบ่เบิ่งจะเคลียร์เนาะบาดบ้ามันบ่ได้ว่องเสียดอกเลยนี่
อันนี้ อันนี้เขียนไปจะปกหมดนี่ปู่
เออนี่อยู่ปกกันอยู่ปกสิบหน่วยนี่
อ๋อ
สิบหน่วยนี่ปูเริ่มย้ายมาแล้วนี่นี่เฮ็ดให้เบิ่งชัดๆเลยเนี่ย
ครับผม โอ้ ปู่ย้ายมันไปหมดแล้ว
เออนี่
ครับผม
สิบหน่วยนี่ นี่เลย
ครับผมจับให้พร้อม
เบิ่งคัก นี่ นี่ไปมักปูมักหกถ่ายอย่างเดียวเด้อนี่กด
ครับผม
บ่ทันขาดจักเทื่อหลักหลักหน่วยเท่าอย่างนี้
ครับผม
มันบ่มีอยู่นี่หลักหน่วยบ่มีสี่มีสามมีแต่หกตัวเดียวงวดนี้
อ่ะครับ
เรียนง่ายซ้ำห้าก้อนก็มีเจ็ดมีแปดมีศูนย์
ครับผม
ศูนย์ก็บ่มีมีเจ็ดกับแปดเท่านั้นห้าก้อนเนี่ยเห็นบ่ เจ็ดแปดศูนย์เอาแต่เจ็ดกับแปดเห็นบ่เนี่ย
อืม
ก็ออกมาเท่ากับหนึ่งเจ็ดเนี่ย
ครับผม
ก็ไล่เจ็ดเบิดกันนี่มีห้าหกตัวนึงเนี่ย
ครับผม โอ้ เนาะปู่เนาะ
ออกมาก็แม่นหมดที่โอ้ย
ครับผมอ่ะกราบนมัสการปู่หลายครับผม
มีคน เออไปไปจะเริ่มพร
ครับผม
อ่าโชคดี
เอานะครับพี่น้องผู้ชม ปูสามแปดเราเน้นโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องผู้ชม ปูสามแปดโค้งสุดท้ายให้มาบนสองหางล่างสองหาง คือบนต้องกลับเลยพี่น้องผู้ชม ให้มาแข็งๆเลยพี่น้องผู้ชม ไม่หลายหางเลยพี่น้อง บนศูนย์หกหนึ่งหก อ่าถ้าเลขไม่ติดหก ปูว่าบริเงินพี่น้องผู้ชมอ่าส่วนล่าง ห้าเจ็ดห้าแปดสองหาง เช่นเดียวกันพี่น้องผู้ชมนี่ครับบนสองหางล่างสองหาง ปูฟันธงโค้งสุดท้ายมาแล้วครับผม อ่าเอาไปจัดหนักจัดเต็มกันได้พี่น้องผู้ชมอ่าสลากกินแบ่งรัฐบาลกันคนละสองใบสามใบกันอ่าถ้าไพ่บ่ซื้อบ่ติดหกบน อ่าหลักหน่วยถ้าบ่ติด อ่าห้าอ่าหลักสิบล่างกะบ่ได้เงินพี่น้องอ่ะปูคนวางสันเนาะครับพี่น้องเอา เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันดีๆนะพี่น้องผู้ชม ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านปูสามแปดให้โค้งสุดท้ายกันแล้วครับผม อ่ะแคปหน้าจอเรียบร้อย เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม